แม่คุณไวยทองเชิญสิจับจองสี่ห้องใจอย่างว่าง รักกะนมเสื้อแดง เป็นคู่ครองน้องจะสบาย หนุ่มชากันยังมีไฟ ยังมีลายเกมรักไม่จืดจาง วัยรุ่นหุ่นเป็นรอง ได้ทดลองต้องติดใจนาง เอาใจเก่งร้องเพลงกล่อมมังบางแนบหูสองข้างกล้าแซ่นางทังเออ รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่ย่อนใจให้สามไว้นอนนอนกำเกลือจากโลก จอมใจ มอบกายอุ่นไอรักไอขวัญเยิน ไม่วางเว้นวันคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส ที่เป็นหนุ่มเสื้อแดง ยังแข็งแรงเหมือนดังหมาศึก หัวใจเต้นตึกตึก ลึกล้ำเหนือขบัญญาย โปรดปลาเถิดเนื้อกลอย รักหนุ่มเสื้อแดงหน่อยเป็นไร พี่เป็นคนศึกให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มเสื้อแดง โอ้ยไฟเบาสักดวงก็ได้นะครับคนนะไม่ใช่กบ ส่องเสียแย่ รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่ย่อนใจ ให้สามวัยนอนนอนกำเกลือจ่าทรอ จอมใจ มอบกายอุ่นไอรักไอขวัญเยิน ไม่วางเว้นวันคืนรักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส ที่เป็นหนุ่มเสื้อแดง ยังแข็งแรงเหมือนดังมา ศึก จิตใจหานฮึก ลึกล้ำเหนือคำบรรยายโปรดปราเถิดกลอย รักหนุ่มเสื้อแดงหน่อยเป็นไร พี่เป็นคนศึกให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มเสื้อแดง ขอบพระคุณมากครับ เสียงอาจจะแหบไปหน่อยเนื่องจากว่าวันนี้ใส่กางเกงในตัวใหม่มา ต้องรีบขึ้นครับเดี๋ยวตกเครื่องเพราะต้อง ขึ้นเครื่องประมาณสองทุ่มครึ่งพร้อมกับนายแพทย์เหวง เพราะว่าด้วยเหตุว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ผมมีภารกิจแต่เช้ามืด เพราะวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเขาเรียกว่าวันปิยมหาราชข้าราชการต่างๆทุกทบวงกรมต้องไปถวายพวงมาลา ที่พระบรมรูปทรงม้า ก็เลยต้องรีบกลับคืนนี้ไม่เช่นนั้นจะนอนค้างที่ลำพูนสักคืนหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรฮะผมได้ส่งจตุพร กับอาจารย์ธิดาค้างไว้กับท่านแล้ว ในค่ำคืนวันนี้ ดูแลท่านทั้งสองให้ดีด้วยนะครับ พี่น้องเสื้อแดงที่เคารพครับจังหวัดลำพูน ผม ได้รับมอบหมายจากท่านพี่น้องคนเสื้อแดงให้ไปทำหน้าที่ในภาคราชการเขาเรียกฝ่ายบริหาร อย่างนายแพทย์เหวงสสจตุพรเขาเรียกว่าสส อันนี้อยู่ฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ออกกฎหมงกฎหมายของบ้านของเมืองนี่แหละครับ ผมเองอยู่ฝ่ายบริหารรับตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ใหญ่ไหมครับ โอ้ยใหญ่น่าดูเลย คุมอะไรมั่งครับ รัฐมนตรีเนี่ยมหาดไทยมีสามมีหนึ่งคนและก็มีช่วยสองท่าน ผมอยู่กับท่านธานิตเทียนทองช่วยมหาดไทยเขาเรียกมทสาม ดูแลกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย กรมพัฒนาชุมชนการประปาส่วนภูมิภาคและสอบต แต่ละงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับปากท้องของพี่น้องความเดือดเนื้อร้อนใจของพี่น้องทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคนี้น้ำกำลังท่วม อย่างมากมายมหาศาลยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นข่าวนี้แหละครับ แล้วมันท่วมจริงๆไม่รู้น้ำบ้าบออันนี้ไม่รู้มาจากไหนจากเขื่อนไหนก็ไม่รู้ เต็มพื้นที่หลากเต็มไปหมด นายกยิ่งลักษณ์ ก่อนเข้ามาเป็นนายกสวยใช่ไหมครับ สวยจริงๆผมก็ยอมรับว่าสวยจริงๆ เธอสวยมาก เป็นน้องคนเล็กของนายกทักษิณ เธอสวย สง่างามงามแต้งามแต้แต้ เป็นนายกได้เดือนเดียวน้ำท่วมสามสิบหกจังหวัด จากความสวยของเธอเหี่ยวลงเยอะเลย เช้าไปนู่นบินไม่นี่ตรวจที่โน่นตรวจที่นี่ขึ้นฮอขึ้นรถลงเรือ ลุยน้ำท่วม จันทร์ถึงศุกร์ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการก็ออกตรวจน้ำท่วมแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน อย่างชนิดที่ว่าผู้ชายนี่อายเลยล่ะ ใช่ไหมครับ เห็นแล้วน่าสงสาร ทำงานไม่หยุด น่าสงสารจริงๆแก้ปัญหาตรงโน้น มาอุดตรงโน้นน้ำมาโผล่ตรงนี้ ไปจังหวัดนี้ไปลามไปจังหวัดโน้นไปจังหวัดโน้นเอามาโผล่จังหวัดนี้อีกแล้ว มันท่วมจนไม่รู้จะแก้ยังไง หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็ระดมมันสมองแก้กันลงไปช่วย ผมดูแลกรมบรรเทาป้องกันสาธารณภัยอันนี้หลักเลย เขาเรียกว่าปภ เรือไม่มี รถไม่มีเครื่องอุปโภคบริโภคไม่มีก็ต้องกรมบรรเทานี่แหละครับ ดูแลแก้ปัญหาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน ผมเองเหมือนกัน ในฐานะเลขาของรัฐมนตรี ก็ลงไปกำกับดูพื้นที่ ไม่มีถุงยางชีพจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จัดการให้เรียบร้อย ขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขอกราบประทานอภัย ดีว่าทางท่วมกลางเหนือข้างบนเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนไม่ท่วม จะได้ลงไปช่วยกัน ถ้ามันท่วมทั้งประเทศแล้วก็ตัวใครตัวมันนะครับพี่น้อง แต่นี่เออท่วมตรงนี้ตรงนี้มาช่วยได้ตรงนี้รถตรงโน้นก็มาช่วยกันได้นี่คือน้ำใจคนไทย มุกดาหารก็จัดเชียงใหม่ก็จัดเชียงรายลำพูนก็จัดและขนกันไป ไปช่วยกัน คนละไม้คนละมืออันนี้ต้องขอบคุณจริงๆครับ แต่ก็ยังไม่พอครับ เพราะมันท่วมมากมายหลายหลายสถานที่หลายจังหวัดเหลือเกิน คนช่วยมันช่วยไม่ไหวช่วยไม่ทั่ว ก็มีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นว่า นักข่าวบางช่องก็ไปสัมภาษณ์ไปจิ้มไมค์เข้าปาก พี่น้องประชาชนบางคนนี่นะ ก็พูดเอาแต่ได้ก็มี พี่น้องคิดดูนะครับ ทางหน่วยงานของภาครัฐบาลช่วยออกมาห้าพันคนหลงเหลืออยู่สองคนเนี้ย บังเอิญนักข่าวไปเจอข่าวพอดีทิ่มไม้โผล่เข้าไปให้ คนนั้นก็บอกว่าโอ้แย่แล้วรัฐบาลไม่ช่วยไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลเลยอดจะตายอยู่แล้วสามวันแล้วผมบอกว่าไอ้ยาและสี่พันคนที่รัฐบาลช่วยออกมาหลงอยู่สองคนเป็นเรื่องเลยครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายช่วยกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้ช่วยกันคนละมือ เวลานี้รัฐบาลของเราเข้ามาได้เดือนกว่าๆเท่านั้นเองแก้ปัญหาอย่างเดียว เรื่องน้ำท่วมครับ เศรษฐกิจ ต่างๆก็ยังไม่ได้แก้ มัวแก้แต่เรื่องน้ำท่วมนี่แหละ ฝ่ายค้านก็ไม่ใช่ยอมจะเมื่อไรเรา อำมาตย์ก็ไม่ยอมจ้อง ผมบอกว่างานนี้เนี่ยอาจจะเอาน้ำมาทำลายรัฐบาลของเราก็ได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ฆ่าด้วยทหารไม่ตายทีนี้ใช้น้ำฆ่าละมั้งผมว่า เราก็ต้องช่วยกันช่วยกันแก้ปัญหา ช่วยกันให้สุดมือนะครับ เพราะไม่ได้หลับไม่ได้นอนพวกเราเด็กนปชก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือรักษารัฐบาลไว้ เวลานี้ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเรามีเขื่อนและทำไมน้ำมันยังท่วมไหนบอกว่าเขื่อนป้องกันน้ำท่วมได้ใช่ไหมครับ แล้วทำไมมันท่วมเหลือเกินแล้วน้ำก้อนมหึมาทำไมมันไม่ไปไหนเลยวะ ออกจากสุโขทัยไหลมาพิษโลกขยโยกไปอุตรดิตถ์มาพิชิตนครสวรรค์ไปซัดอยู่พิจิตรและมาตังหงิดอยู่ที่อุทัยไหลมาอ่างทอง ไปเป็นหนองอยู่ที่สิงห์บุรีมาขยี้อยุธยาและมาบ้าอยู่ปทุม มันมาเป็นก้อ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 นเราตามอุดก็ไม่หวัดไม่ไหวแล้ว เวลานี้สอสอไม่ต้องทำอะไรครับอุดน้ำท่วมกันอย่างเดียว หน้าดำคล้ำเครียด ฝ่ายค้านก็ไม่ลดลาวาศอกออกมาเห่าทุกวันเหมือนกัน อภิสิทธิ์ออกมารัฐบาลต้องรู้จักบริหารน้ำผมบอกว่ามึงลงมาบริหารให้กูดูหน่อยสิวะ บริหารยังไงผมก็เลยบอกว่าคุณหยุดมั่งเถอะไม่ต้องบริหารน้ำคุณหยุดบริหารปากฉันมั่งเถอะ หัดบริหารปากมาแนะนำจังเลย เรารัฐบาลเปิดศูนย์อยู่ที่ดอนเมือง ศูนย์สปภ ก็มีเอาหน่วยงานต่างๆเข้ามาบริการจัดการเรียกกรมชลมาเรียกทหารมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอามาสาธารณสุขมาหมอมาอะไรต่ออะไรมา จัดการกันอย่างเป็นระบบ ไอ้นี่ไม่มีงานทำ ออกตรวจน้ำท่วมทุกวันตรวจแล้วก็กลับตรวจแล้วกลับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ตรวจเสร็จแล้วก็กลับมาเห่าตรวจเสร็จแล้วกลับมาแหกปาก เราทำของเราดีๆมันก็มาโผล่เลยขอชี้แผนที่ออกทีวีสักหน่อยหนึ่ง ผมบอกว่าเวลานี้รัฐบาลเหนื่อยมาก จุดไหนรถสิบล้อเข้าไปไม่ได้รถเล็กเข้าไปไม่ได้ต้องใช้รถ จี เอ็ม ซี ทหารเข้าไปบางทีก็ต้องนั่งฮอ ผมในนั่งฮอเข้าไปตรวจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาน้ำล้อมรอบหกเจ็ดอำเภอหกเจ็ดตำบลอยู่ตรงนั้น คนเจ็ดแปดพันคนไปกองรวมกันอยู่ที่เดียว ไปช่วยเอาคนท้องออกมาเลยคลอดมาสามวันแล้วพาขึ้นฮอไปบังคับให้คลอด ที่โรงพยาบาลภูมิพลก็ทำ ขับเรือออกไปช่วย อพยพคนออกมาจำนวนหลายพันคนทำทุกวันครับเมื่อคืนก็ตีสองเสร็จ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องบางทีก็ถอยทัพออกไปหกโมงกลับหมดแล้วเหลือแต่หน่วยงานของผมนี่แหละครับ เลขารัฐมนตรีขับเรือหางยาวออกไปช่วยคนด้วยตนเอง ทำทุกวัน ดูเลยครับหน้าดำหน้าแดงมาแล้วจริงๆหน้าตาผมหล่อกว่านี้เยอะเลย ไปไหนมาไหนเขาเรียกว่าโดมปกรณ์ลำมั่งละเคนธีระเดชมั่ง เดี๋ยวนี้หน้าตายังกระหยองลูกหยีแล้วเนี่ยเนี่ยดูดิ แต่ไม่เป็นไรครับได้รับมอบหมายจากพี่น้องคนเสื้อแดงแล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มเหนียว ไม่ให้เขานินทาได้ว่าคนเสื้อแดงเข้าไปเป็น โน่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วไม่เห็นจะทำอะไรเลย ต่อไปนี้ไม่มีใครว่าพี่น้องคนเสื้อแดงแล้วว่าส่งผมมาเป็นเลขารัฐมนตรีส่งคนนั้นไปเป็นสสส่งคนนี้ไปเป็นเลขาเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีแล้วไม่ได้ทำงานเชื่อไหมครับคนเสื้อแดงทำงานมากที่สุดครับพี่น้องครับ พี่น้องสบายใจได้เลย จะไม่ยอมให้ใครมานินทาพี่น้องคนเสื้อแดงได้ว่าส่งคนเสื้อแดงไปแล้วทำงานไม่เป็นทำได้ดีที่สุดเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องภูมิใจนะครับส่งพวกผมเข้าไป ทำงานกันอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยเปอร์เซ็นต์อีก แก้ปัญหาทุกอย่าง ผมเป็นเลขารัฐมนตรีคิดดูนะครับ แก้ปัญหาให้กระทั่งว่า พี่น้องไม่มีเตาแก๊สแต่ยังอุตส่าห์แบกเตาแก๊สไปให้เขา หน่วยงานราชการมอบเรือหางยาวมาให้แต่ไม่เอามอบคนขับมาให้ต้องขับเองอ่ะ บอกมอบเรือมา บอกว่าเอ้ยถ้าเรือท้องแบนเนี่ยเข้าไปช่วยคนในเจ็ดกิโลเข้าไปไม่ได้ต้องใช้เรือติดเครื่องนะ ก็มอบเรือมาให้มอบมอบเครื่องมาให้และไม่ติดให้ด้วย เรือมาทิ้งเครื่องมาทิ้งแล้วเราจะทำยังไงวะเฮ้ย คนขับก็ไม่มี ผมก็เกณฑ์ลูกน้องผมที่เคยเป็นกาดที่อยู่นปชแล้วมาตอนนี้มาติดตามผมไอ้ใครขับเป็นมั้งเอาเองขับนั่นลำนั่นลำนั่นเอาเลยเหลืออีกสองลำใครขับไม่มีใครขับเลี้ยวซ้ายเลยขวาแล้วขับเองก็ได้วะ ให้เรือมาให้เครื่องมาแต่ไม่ให้คนขับ ก็ต้องขับกันเองพวกเราเพื่อต้องการเอาคนออกมาให้ได้ แต่ประเด็นปัญหามันเกิดกับพี่น้องครับคนเฒ่าคนแก่บางคนเนี่ยไม่ยอมออกจากพื้นที่ ต้องรบกัน บอกออกมาเถอะครับยายครับป้าครับออกมาเถอะครับอย่าอยู่เลยครับ มันดูแลลำบากออกมาอยู่ที่ศูนย์อพยพอยู่ที่ศูนย์พักพิงมีหมดมีหมอมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีที่หลับมีที่นอนอาหารการกินพร้อม ก็ไม่ยอม ไม่ยอมเสร็จก็ ลูกหลานก็ต้องมีภาระต้องเข้าไปแล้วก็ออกเข้าไปดูแล้วก็ออก พออยู่หลายๆวันเข้าน้ำมันไม่ได้ท่วมวันนี้และพรุ่งนี้ลดที่เมื่อไหร่มันท่วมทีหนึ่งเป็นเดือนอาหารการกินหมด ที่เสบียงกลางที่ตุนไว้ก็หมดใช่ไหมครับพอหมดก็โทรศัพท์มาอดแล้วไม่มีอะไรกินแล้วอ้าวแล้วทีนี้เราจะ แล้วโทรมาทั่วเราก็เอาของไปให้เอาถุงยังชีพไปให้แต่มันไม่ครบมันไม่ทั่วไม่มีคนที่จะไปแจกให้ครบทุกหลังคาเรือนใช่ไหมครับ ก็โวยวาย รัฐบาลไม่ดูแลมั่งละรัฐบาลทอดทิ้งมั่งเลยอ้าวแล้วตอนที่ผมไปอพยพคุณออกมาคุณก็ไม่ออกอะ พอไม่ออกเสร็จแล้วพอทิ้งไว้ห้าวันอาหารหมดร้อง โวยวาย รัฐบาลไม่ช่วย ต่างๆนานาผมบอกออกมาเถอะครับมาอยู่ที่เดียวกันเราจะได้ดูแลเต็มที่ โน่น อยู่ชั้นสอง ข้างล่างน้ำท่วมหมด ลูกหลานก็ต้องเข้าไปเยี่ยม เรือไม่มีก็โวยวายว่าไม่ดูแลรัฐบาลไม่จัดเรือไว้ให้ไปเยี่ยมหลานบางคนนะครับ ผมบอกว่าเรือผมเนี่ยมันมีห้าลำ ก็ต้องไปเอาขนคนออกมาขนคนมา เราต้องการไปเรือเปล่าและเอาคนออกมา จะได้หลายๆคน ก็ปรากฏว่าคนจะขอเข้าไปด้วยเยอะมาก บางคนก็ไปเยี่ยมญาติ บางคนก็ไปเยี่ยมย่าเยี่ยมปู่และที่สำคัญที่สุดต้มผมอุ้ยต้องรีบเข้าไปดู พ่อกำลังป่วยหนัก อยู่ที่บ้านหลังนั้นติดอยู่เราก็รีบไปไปถึงไปปรากฏว่า เอาอาหารไปให้แมว เอาอาหารไปให้แมว แมวคาอยู่ ต้มผมแทนที่จะเอาเรือไปรับคนต้องเอาอาหารไปให้แมว ดูเลยครับเขาทำกับพวกเราได้ ก็ไม่ว่ากันนะครับถือว่าเป็นพี่น้องเราไทยนะ ก็ช่วยกันเท่าที่ช่วย และที่สำคัญที่สุดพี่น้องทราบไหมครับผมต้องฟ้องพี่น้องล่ะ งบกลางของรัฐบาลเนี่ย ปกติงบกลางเนี่ย ที่นายกต้องมีไว้จัดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยประมาณหกหมื่นล้าน ปรากฏว่ารัฐบาลที่แล้วมันใช้หมดเกลี้ยงทิ้งไว้พันล้าน และให้แก้ปัญหาน้ำท่วม นี่เป็นนายกยิ่งลักษณ์นะแกหาเงินเก่งท่านหาเงินเก่ง ก็มีหน่วยงานต่างๆบริจาคกันมามากมายก่ายกองก็พอแต่แก้ปัญหากันได้ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกรมผม มันทิ้งไว้สิบล้าน สิบล้านจะทำอะไรได้ครับ กรมป้องกันจะต้องซื้อถุงยางชีพต้องต้องซื้อเรือ ต้องซื้อรถต้องซื้อโน่นซื้อนี่มาดูแลพี่น้อง และตามจังหวัดที่น้ำท่วมต้องโอนเงินไปให้จังหวัดละห้าสิบล้านห้าสิบล้านห้าสิบล้าน มันทิ้งไว้สิบล้านดูสิครับ รัฐบาลที่แล้วมันใช้เงินเกลี้ยงเลยกรมบรรเทาสาธารณภัยที่ดูแลทั้งประเทศเนี่ยมีเงินสิบล้าน มันเอาไปใช้หมดคนที่เอาไปใช้คือไอ้ปากห้อยๆ และส่งน้องชายไปอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยและเรียกเก็บค่าหัวคิว เก็บโน่นเก็บนี่เอาเงินงบต่างๆของกรมต่างๆมาขยำรวมกันที่มันคนเดียวมันชื่อว่า ชื่อเหมือนนักร้องแถวอีสานศักดิ์สยามมารู้จักว่า แบบนี้ครับ จนกระทั่ง กรมกองต่างๆในกระทรวงมหาดไทยไม่มีงบเหลือแม้แต่นิดเดียวพวกบ้านี่มันสวาปามจนเกลี้ยงหมดเลย แล้วทิ้งภาระทิ้งเขาเรียกว่าทิ้งขี้ไว้ให้ ให้เราแก้ปัญหา พี่น้องที่เคารพครับนี่คือภาระอันหนักอึ้งของรัฐบาลนี้ที่จะต้องเยียวยาแก้ไขปัญหานี่น้ำท่วมเสร็จ ประมาณห้าสิบวันนับนับจากนี้ไปน้ำถึงจะแห้งนะครับ ห้าสิบวันก็เดือนกว่าหลังจากนั้นก็ต้องฟื้นฟูอย่างหนักโรงงานอุตสาหกรรมเสียหายไปหลายแสนล้าน พี่น้องบ้านเรือนเสียหาย เราต้องเยียวยาและชดเชยให้หลังละห้าพันห้าพันห้าพันไป เราต้องหาเงินอย่างมหาศาลมาเยียวยาประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งก็ดีเหมือนกันผมเห็นว่า น้ำมันท่วมมากๆมันล้างคนชั่วออกไปเสียบ้างในประเทศไทยนี้มันจะได้เหลือแต่คนสะอาด ใครที่ชั่วชั่วขอมันละลายหายไปกับสายน้ำนะครับเที่ยวนี้ จะได้เห็นแต่คนดีๆอยู่ แล้วน้ำอะไรมันเยอะจริงๆพี่น้องบอกว่าบางคนคนเฒ่าคนแก่โตมาป่านนี้เจ็ดสิบปีผมถามอาจารย์ธิดาอาจารย์ธิดาปีนี้ยี่สิบสอง บอกว่าโตมาป่านนี้เพิ่งเป็นสาวปีนี้ไม่เคยเห็นน้ำเลย เยอะขนาดนี้ มันเยอะจริงๆครับ ไม่รู้น้ำมันมาจากไหนกันนักหนา และทราบมาว่า ถ้าขบวนการให้น้ำท่วมภาคกลางกับภาคเหนือตอนล่างเสร็จรับแก้ปัญหาเสร็จเดี๋ยวจะสั่งให้ท่วมทางอีสานอีก เขาเรียกว่าทำลายด้วยน้ำ ผมบอกว่าประเทศไทยนี้มันจะอยู่กันยากแล้ว และตัวทหารเองก็ไม่ใช่ว่าจะ action ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ออกมาช่วยเนี่ย ผมอยู่หน้างานอยู่ไซต์งานเนี่ยรู้เลยว่าทหารเนี่ยไม่ช่วยเท่าไหร่หรอก เอารถไปจอดเตะท่าไว้อย่างนั้นเองขอรถ จี เอ็ม ซี สักสี่ห้าคันไปขนคนมันยังไม่ให้เลยพี่น้องเชื่อผมไหม มันไม่ให้อะ ผมเนี่ยต้องรบกับทหารทุกวัน ขอรถไปขนคนขนคนขนคนไม่ให้ ต้องเบิกโบกรถชาวบ้านหน่อยช่วยขนคนให้หน่อยเด้อช่วยขนคนให้หน่อยเด้ออะไรเงี้ย ทุกวัน ขอบคุณพี่น้องมากที่เป็นกำลังใจวันนี้คนมาน้อยสักหน่อยหนึ่ง อาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์มากใช่ไหมครับ แต่แค่นี้ก็ชื่นหัวใจแล้วล่ะ เพราะพี่น้องมานั่งเนี่ยหน้าตาสละสลวยสวยจริงๆทุกคนเลย ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายเดี๋ยวหมอเหวงก็จะขึ้นต่อแล้วเดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องกันไม่ทันไว้โอกาสหน้าพระใหม่จะได้มีโอกาสมาพบกันอีกจตุพรกับอาจารย์ธิดาอยู่ยาว พูดกันยาวๆจะได้คุยกับพี่น้องเยอะคุณจตุพรมีข้อมูลเยอะจะมาเล่าให้พี่น้องฟัง อาจารย์ธิดาก็เยอะ ผมก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอมาพบพาพี่น้องกันแล้วกันวันนี้มีโอกาสมากราบนมัสการ พระคุณเจ้าครูบาอินทร์ ที่วัดสันป่ายางหลวง ก็ได้เมตตามอบของดีๆให้ ทำให้พวกผมเนี่ยรอดตายหลายครั้งเพราะครูบาอินทร์นี่แหละครับ มีของดีทำพิธีสืบชะตาให้จนรอดแคล้วคลาดปลอดภัย ยืนอยู่ จนทุกวันนี้ก็เพราะบารมีของหลวงพ่อนี่ครับ ก็มีโอกาสได้มากราบนมัสการตามที่ได้นัดหมายกันไว้ก็ได้กำลังใจจากพี่น้องชาวจังหวัดลำพูน ไปเป็นกำลังใจที่วัดกันอย่างมากมาย วันนี้ผมขอกราบขอบคุณมากเดี๋ยวต้องรีบกลับพรุ่งนี้ต้อง มีภารกิจแล้วจะต้องช่วยน้ำท่วมกันจนกว่าจะเสร็จสิ้น สู้กันมันสักตั้งหนึ่ง แล้วจะได้รู้กันว่าน้ำเนี่ยท่วมเพราะการวางงานของใครหรือเปล่า มันท่วมโดยธรรมชาติหรือมีการวางงานอย่างเป็นระบบ แต่ถ้ามันไออีคนไหนมาวางงานการ ให้น้ำท่วมขอให้มันชิบหายไปเถอะครับ บ้านเมืองเนี่ย จะเอาประชาชนมาเป็นเดิมพันไม่ได้ ประชาชนก็เดือดร้อน แต่ถ้ามันท่วมโดยธรรมชาติเราก็ไม่ว่ากัน แม้แต่เครื่องอุปโภคบริโภคผมอยากจะเล่าให้พี่น้องฟังว่าไม่มี ขายก็ไม่มีขาย ในโลตัสในบิ๊กซีไม่มีของขายปลากระป๋องก็ไม่มีมาม่าก็ไม่มี แล้วเราจะบรรจุถุงอุปโภคแจกชาวบ้านหาไม่ได้ครับ เดือดร้อนมากไม่รู้มีใครไปสั่งให้ไม่ให้ผลิตหรือเปล่า น่าสงสารครับเวลานี้คุณจตุพรณัฐวุฒิอาจารย์ธิดาประชุมกันบอกซื้อ มา เราจะซื้อแล้วทำบรรจุแล้วเอาไปแจกพี่น้องมันไม่มีของพี่น้องเชื่อไหม ในห้างไม่มีมาม่าขายไม่มีปลากระป๋องขายไม่มีของขายเล่นเรา คนจะไปซื้อแล้วมาบริจาคก็ไม่มีเราซื้อเองมาทำเป็นถุงแล้วไปบริจาคก็ไม่มี มันทำกันเป็นระบบหรือเปล่าหรือมันหมดไปเองตามธรรมชาติเราก็ไม่ว่ากันถ้ามีการ มีการยับยั้งอย่าผลิตจะผลิตให้คนอดให้เกิดการ จลาจล ให้เกิดการข้าวยากหมากแพงให้เกิดคนที่โดนน้ำท่วมไม่มีของกินแล้วออกมาอาละวาดทำลายมันเสียทำลายรัฐบาลนี้โดยขบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเลวมากใช่ไหมครับ ถุงยังชีพไม่ไม่ไม่พอครับไม่มี เราพยายามแก้ปัญหากันชาวบ้านก็เดือดร้อนไม่มีของกินที่นั่นไม่มีของกินที่นี่เราไปเบิกถุงยังชีพมันไม่มีครับ มีวันละสามหมื่นถุงแต่คนขอวันละแสนถุงเนี่ย มันทำไม่ทันครับ พี่น้องที่เคารพครับช่วยบอกปากต่อปากกันไปด้วยว่ารัฐบาลพยายามแก้ทุกวิถีทาง ให้พี่น้องได้อยู่รอดปลอดภัยกัน ต้องเป็นกำลังใจให้ฝ่ายรัฐบาลนะฮะให้กำลังใจกับนายกยิ่งลักษณ์ของเรา ช่วยกันคนละไม้คนละมือใครมาพูดอะไรก็เถียงแทนด้วยกันแล้วกันนะครับ เถียงแทนด้วยว่าเขาช่วยแล้ว ช่วยเต็มที่ หลงอยู่มั่งนิดๆหน่อยๆแหมมาแหกปาก บางทีมันหลงอยู่คนสองคนเนี่ยตัวเนี้ยตัวสำคัญ ขอบคุณมากครับพี่น้องขอให้พี่น้องมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอให้เจริญด้วยสุขภาพพลามัยแข็งแรงเป็น พนัง เป็นกำแพงยันรัฐบาลไว้ให้อยู่ยาวๆอย่างขี้หมูขี้แมวสักแปดปีกันแล้วกันนะพี่น้องนะ ใครมาทำอะไรปะทะไว้ใครมาด่าปะทะไว้ใครปะทะไว้ ช่วยกันปะทะนะครับพี่น้องนะจะได้รัฐบาลเราจะได้อยู่ได้เป็นกำลังใจให้ฝ่ายบริหารคนทำงานจะได้มีกำลังใจขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ